เรียกว่าระยะก่อนเบาหวาน ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยแต่ไม่เกินร้อยยี่สิบห้าเนาะ ส่วนคนที่เกินร้อยยี่สิบหกเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เขาเป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาสังเกตอาการสำหรับใครที่ยังไม่เป็นนะคะ มีสี่อาการที่เขาบอกให้ให้ดูว่าตัวเองเนี่ย จะเป็นระยะก่อนเบาหวานไหมสี่อาการนะคะ อ่า ลองดูตัวเองนะคะหนึ่ง
ไม่ไม่มีเพื่อนเนี่ย
หนึ่งเลย
เขินเหรอ
ปัสสาวะบ่อย มีใครไหมคะ ปัสสาวะบ่อยรู้สึกว่าแป๊บๆเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
น่าเบื่อสาวโสดเลยอ่ะโอ้โหเราก็สาเดินพุ่งแล้ว
มีไหม เริ่มมีแล้วนะคะปัสสาวะบ่อย
อย่าเพิ่ง
สองหิวน้ำบ่อย
เอาอันนี้ เอาแต่ตรงนี้ก่อน
อ่า หิวน้ำบ่อย
เอาแต่นี้ก่อน
สามน้ำหนักตัวเริ่มลดนะคะ ในหนึ่งเดือนเนี่ย น้ำหนักลดมากกว่าสิบกิโลกรัมเนี่ย มีไหม อ่า ไม่มี สี่รู้สึกว่าอ่อนเพลียมากกว่าปกติเนาะ มีไหมคะ ไม่มีโอเคนะคะ สี่อาการที่เขาให้สังเกตตัวเอง เพราะว่า น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันได้จากการเจาะเลือดปลายนิ้วเนาะ จากการอดอาหารแปดชั่วโมงอะเนาะ ถ้าเราไม่ได้อดอาหารหรือว่าสังเกตอาการ ถ้าเราไม่ได้ไปตรวจเนี่ยให้สังเกตอาการตัวเอง มีปัสสาวะบ่อยไหม มีหิวน้ำบ่อยไหม น้ำหนักลดไหม อ่อนเพลียไหม ถ้ามีอาการใน พวกเนี้ยไปขอเจาะน้ำตาลนะคะ